สวัสดีครับผม 10 กุมภา 2567ฮะนี่พื้นไม้ตะแบกครับ พื้นไม้ตะแบกสวยๆแบบนี้เลยครับ ยาว4 5 6 4 5 6ครับ4 เมตร5 เมตร6 เมตรครับไม้ตะแบกเหมาะสำหรับปูพื้นครับ นี่ครับแล้วเราบริการรีดสายซอยให้ด้วยครับรีดสายซอยให้ครับนี่ครับ ยาวไปนี่เลยครับ ส่วนตรงนู้นจะเป็นเสาครับ เห็นไหมฮะกล้องแพนไปเป็นเสา แล้วลูกน้องกำลังเก็บเป็นพื้นไม้เต็งครับเต็งไทยแท้ครับ นี่ครับแล้วเข้ามาดูด้านในครับ ด้านในก็จะมี ไม้แดงครับ อันนี้จะเป็นไม้แดงครับ ไม้แดงไทยครับ สวยๆนะยาว6-7 เมตรนะ4 เมตรถึง7 เมตรนะไม้แดง แล้วตัวนี้จะเป็นไม้สักครับ นี่จะเป็นไม้สัก สักทองแท้ๆครับนี่ครับ หน้า12ยาว6 เมตรครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้หน้า14หน้า15 นิ้วครับ14 15 นิ้วครับ นี่ครับ ยาว6 เมตรเหมือนกันครับไม้สักสวยๆอิ่มแบบนี้เลยครับนี่ครับ แล้วตัวนี้จะเป็นมะค่าครับ อันนี้จะเป็นมะค่า มะค่าครับนี่ครับ ราคาขายไม่แพงนะครับติดต่อเพจมะปรางค้าไม้ครับ มาครบจบที่เดียวครับท่านใดสนใจไม้พื้น ไม้เสา ติดต่อเพจมะปรางค้าไม้ครับโอเคนะครับประจำวันที่10 กพ 67ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ